หนูมาแล้วมาโห โหเพื่อนๆโอ้โห จบการแสดงไปหนึ่งรอบโอ้อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
3 4 5 5 ตัว
น้องภพครับมันยืนอยู่บนกระถางอะไรกระถางย่างไก่หรือเปล่า มันเตรียมพร้อมจะโดนเป็นนกย่าง
ไม่ใช่มัน
<laughs> โอ้เนาะกวางดาว เนี่ยดูดิ มันออกมาตัวเดียวเหรอคะเนี่ย
จัดเลย เชื่อง
ตัวนี้มันเชื่อง
อ้วนตับเลยอะ
<laughs> กินเยอะอ้วนเลย
ท้องเหรอครับ
อ๋อท้องใช่ใช่ถึงว่าทำไม <laughs> กวางดาวครับมันกินข้าวโพดนะมันชอบกินมันเชื่องตัวเนี้ย
ฮัลโหล
<laughs> สวัสดีสวัสดี เฮ้ยน้องภพครับแม่เจอกระต่ายยักษ์อะ ตัวใหญ่มาก
เห็นแล้ว
เห็นเหรอแล้วน้องภพตัวมันใหญ่กว่าน้องภพอีกนะน้องภพจะโอ้ อุ้ยนี่ไง เอ๊ะกระต่ายตัวนี้หน้าคุ้นๆนะเหมือนบักบันนี่เลย
ใช่ค่ะ
เหมือนในการ์ตูนเลยอะ กระต่ายยักษ์นะมันฟันมันดูดิมันกัดน้องภพนิ้วขาด
ฟันดูดิเลือดอะ
มันดัดฟันไม่ใช่เลือดมันดัดฟันด้วยนะมีอันเดียวยังจัดอีกอะ <laughs> มีอยู่ซี่เดียวอะโอ้โห สีชมพูด้วยอะน่ากินนะเหมือนไอติมเลย ไปนั่งบนกระต่าย
ได้บนเท้ามัน
นั่งบนเท้ามันโอ้โหนี่เราแบบว่าออกมาจากกรงนกใหญ่เมื่อกี้นี้ โหนี่ตรงนี้ก็คือบ่อสายธารลาวาแหละ เนี่ยสายธารลาวาซึ่งตอนนี้เขาไม่เปิด บ่อลาวา <laughs> ต่อไปโอ้โห จะเป็นโซนของสัตว์แอฟริกาเราพร้อมจะไปหรือยังสัตว์ป่ามีค่าหายากมีเยอะมากหมีขอหมีตุบินตุลงหมีควายหมีหมาเม่นใหญ่ชะนีธรรมดาชะนีมงกุฎไก่ฟ้าหลังขาวนกเงือกกามช้างนกเงือกหัวแรดนกแก๊กนกกาหัง
ไปดูดีกว่า
เยอะมาก
เฮ้ยได้ยินเสียงแป๊ดแป๊ด
โอ้มาแล้วมาแล้วแปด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 เอวลั่นปัดเอวลั่นปัด
อย่าไปจับอย่าไปจับนี่
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เพราะอะไร
เขามีไฟไง
มีไฟมีไฟนี่นี่นี่ไฟ น่าจะเป็นไฟ
ใช่
กระแสไฟที่เขาปล่อยเขาไม่ให้มันออกเฮ้ยอันนี้เนี่ยหมีนี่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  หมีหมาหรือหมีคนแล้วก็หมีควายอยู่ในกรงนี้นู่นน่ะเดินอยู่ข้างหลังเดี๋ยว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  ไปใกล้ๆหน่อย โอ้ นู่นเดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้นไหมมันไกลไป
แต่มันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในกรง
ไม่เอาตรงนู้นสิ
แม่อันนี้จับได้ไหม
นู่นน่ะ เพื่อนเห็นไหมมันไกลมากเลยนะ โอ้เสียงไฟจริงๆเสียงไฟช็อตแป๊ดแป๊ดแป๊ดอ่ะเขามีกระแสไฟไม่ให้แบบ ไม่ให้มันข้ามมา
ไอตัวนั้นมันจับอ่ะ
เหรอมีตัวจับอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อมันก็เลยแป๊ดๆเหรอ
มันมีตัวโดนอยู่
นี่ไงนี่ไง นี่น้องภพครับเพื่อนๆ ขอไปดูใกล้ๆหน่อยโอ้ โหอ้วนมากอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ
มีอยู่ในกรงด้วย
อันนี้คือห้ามไป
โอ้ในกรงก็มีในกรงก็มีน่ะแต่ตัวนี้มันออกมาขอถ่ายตัวนี้ด้วยโอ้เขาให้อยู่แค่นั้นแหละ เขามีลวดกันไว้เห็นไหมไม่ให้มันออกมาทางนี้
มันเป็นไฟช็อตนะคะตรงลวด
ใช่มันมีไฟลวดมีไฟครับ
แล้วตัวนั้นมันโดนอยู่นะแม่
ฮะ อ๋อไม่หรอกไม่ มันไม่ได้โดนไฟ
โดนเลยแล้วเขียนไฟช็อตตั้งไหนอะ
ไฟมันปล่อยออกมาตลอดมันเป็นเสียงไฟปล่อยเฉย โอ้ มันกำลังหาทางไปไหนเนี่ยน้องภพไอ้ตัวนั้นอะมันกำลังเดิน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 นี่น่าจะเป็นหมีควายเนาะ มันกำลังหาทางไปไหนก็ไม่รู้ โอ้นี่เขาบอกว่าสัตว์กรงนี้อยู่ระหว่างการรักษามันอาจจะป่วยอยู่ลูก
ใช่
อ๋อลิงมันป่วยอยู่หรอเป็นไรอ่ะดูนั่งดูนั่ง นั่งแบบว่าไงชะนี
มันก็เลยร้องไม่ได้อะ
นิ้วยาวมากถ้าเกิดว่ามันไม่ป่วยมันน่าจะกระโยนโจรทะยานน่ะเนาะ
ใช่ค่ะมันจะ
ตอนนี้อาจจะเหนื่อยอันนู้นมีชะนีควีนเอานี่ไงนี่ไงถ้ามันไม่ป่วยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะโยนแบบนี้เลย เนี่ย อ้าวนั่นก็โยนบ้างชะนีมันต้องโยนนะลูกเนาะโหนห้อยโหนน่ะ น้องภพไปเจอชะนีที่ประจวบด้วยนะจำได้ไหม ที่มันชอบห้อยโหนน่ะพังงาก็มี <laughs> แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบเมื่อกี้เลย <laughs> ชะนีควีนที่พี่ธัญญาบอกชะนีมงกุฎ
อันนี้ธรรมดา
แล้วก็มีชะนีธรรมดา หัวทิ่ม <laughs> โอ้ยดูหัวห้อยหัวห้อยหัว ห้อยหัวโอ้ยห้อยหัวโอ้ยฉี่เลย <laughs> โอ้มันกำลังกายกรรมโชว์มาดูมันหน่อยโหโหเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห เนี่ยกายกรรมอ้าว จบแล้ว <laughs> จบการแสดง <laughs> จบการแสดงไปหนึ่งรอบโอ้อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย <laughs> น้องภพทำตาม
เหมือนถ้าเกิดว่าเป็นชะนีธรรมดา
ชะนีธรรมดานู้นชะนีใส่มงกุฎนะกรงนู้นจะมีหมีขอบินตุลงแล้วก็หมีกระรอกอ่ะมีหมีกระรอกเนี่ยลิงกระรอกมีก็มีหมีกระรอกด้วยเหรอโหอยากดูไหมน้องภพอยากดูไหม
อยากดู
ไปดูสินี่ไงหมีขอบินตุรงและหมีกระรอก
มาได้ค่ะ ถ้ามีเจ้าที่อยู่มาดูได้นะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอคะรอดน้องภพรอดดีกว่า เขาบอกว่าข้ามได้ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ นี่ อยู่ไหน
นี่ค่ะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทางหนูเนี่ย
เขาเอากล้วยมาให้โหนี่ไงอาหารมันโอ้นี่มันกินผลไม้ทั้งนั้นเลยนะนู่นนู่นนู่นหมีขอมันอยู่ในซอกนู่นนะมันอยู่ในซอกในบ้านมันนะลูก
แล้วเข้าไปได้
กล้วยองุ่นส้มลูกกินแก้วมังกรด้วยอ่ะกินแตงโมชอบกินเหมือนน้องภพเลย นู่นนะนอนแอ้งแม้งอยู่ข้างบนเลยและน่าจะมีตรงนี้อีกนะน่าจะเป็นบ้านมันอีกขอบคุณค่ะ นี่เขากำลังให้อาหารเลยไปดูไหมเขาเอาผลไม้มาวางโอ้ยนั่นมันหยิบแล้ว
ไม่ถูกกันค่ะไม่ถูกกันระวังเขาหน่อย
ดูกันนะ
ไป
นี่ข้าวโพดนี่เกาะอยู่นี่กล้วยแล้วก็แตงโมมันชอบกินผลไม้เนาะ หนูมาแล้วมาแล้ว
ไม่ถูกกันค่ะไม่ถูกกัน
โอ้นอนกินแอปเปิ้ลเลยอ่ะชอบกินเหมือนน้องภพเลยชอบกินแอปเปิ้ลตัวนี้จะกวนนิดนึง
ทั้งหมดเลยค่ะ
กวนทั้งหมด มันกินอร่อยมาก
จะดูอะไรจ้ะนั่นน่ะข้าวโพด
ดูหน้าตา
แอปเปิ้ลก็กินไปแล้วนู่น
โอ้อร่อยนะดูหน้าตา ดูท่ากินดูหน้าตาเอาเรื่องใช่ไหมครับ เย้ ได้ดูตรงที่พี่เขาให้อาหารพอดีเลยอะครับ
นี่อันนั้นล่ะ
แล้วก็ลิงมันก็จะกวนๆหน่อยใช่ไหมมันก็จะบินชงกงตุ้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 ง
อยากเล่นอันนั้นไหน
อ๋อมีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อยากเล่นเหรอโห
ไปเล่นเลยนะ
มีแรงใช่ไหม
อยากเล่น
มีแรงเล่นใช่ไหม
ใช่
ยังไม่หมดพลังใช่ไหมข้างสนามเด็กเล่นก็มีกรงนกนะครับนกเงือกไหมนกกาหังนกแก๊กอะไรแนวๆนี้ นกเงือกจริงๆนี่นกเงือกหัวแรดนู่นอยู่ในกรงนู่นนกเงือกหัวแรด ด่านนี้ถ้าน้องภพข้ามไปได้มันจะข้ามลาวาได้เหมือนกันครับน้องภพเนี่ยดูสิ
ใช่เหรอ
โอ้ด่านเกาะยางรถ อุ้ยอุ้ยจะรอดไหมครับเพื่อนๆมาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะรอดไหม ว้ายตกไปแล้วหนึ่ง
หนูอยากได้อยู่ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
แต่ยังไม่ตาย
ยังไปไม่ได้
โห รอบเลยเขาเอายางมาไว้รอบเลยครับระวังนะ ระวังนะ มันลื่นเนาะมันเป็นกลมหัว โอ้โห ตกไปแล้วสองขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่เราจะต้องผ่านได้
ยัง ทำไมหนูแม่นมาก
รากไม้ก็เหยียบได้อย่าลืม checkpoint ใช่ไหมในเกมเขาให้ checkpoint ใช่ไหม
อันนี้คือที่ checkpoint
อันนี้คือ checkpoint
checkpoint อันเดียวแล้วนะ
แล้วมี safe ไหมเขาเรียกว่า safe อะไรนะ
ตู้เซฟ
safe zone
เออใช่ใช่ safe zone คืออะไร
พักอะเอาไว้พักอะโอ้โห
นี่ไง safe zone อยู่ตรงนี้
safe zone นั่งพักได้ครับ
อันนี้สองใน safe zone
ครับโอ้อันนี้ล้อใหญ่มากโอ้โหได้ยินเสียงนกร้องอย่างดังเลยโหนกน่าจะตัวใหญ่มากๆแน่ๆอะได้ยินเสียงนกแก้วมาคอเหรอจะไปดูนกแก้วมาคอใช่ไหมครับ
ลูกมาโคขอไปดูหน่อย ใช่
อ้าว อุ้ยดังจริงๆอ่ะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้เพื่อนจะได้ยินไหมนะ
มาโคเหรอ
ใช่เสียงนกแก้วมาคอมันจะดังกว้ากอย่างนี้เลยอุ้ยนะ นั่น นั่น โอ้โหนกเยอะแล้วเราจะเห็นมันไหม
นกยุงแล้วก็
มีนกยูงมีนกแก้วมาคอ
นกแก้วมาคอ
มีไก่ฟ้าด้วย โหเขาตัดหญ้าเสียงดัง อยู่ข้างในอ่ะนกกระตั้ว
อะไรวะ ตัวเหรอ
แม่ก็เคยคุ้นๆมันชื่อนกกระตั้ว น่าจะใช่นะ
มันพัดแรงจังเลยอ่ะ
นี่ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเหมือนนกกระตั้วเลยสีขาวนะสองตัวส่วนอันนี้ก็ตระกูลนกเงือก นกกกนกกาหังอะไรตัวเนี้ย
ตกตึก เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าห้ามยื่นนิ้วมือเข้าไปข้างในนะไม่งั้นเนี่ยไม่ได้ยื่นเข้าไปเจือกไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนนกจิก แล้วมันก็จะนิ้วเลือด <laughs> ขาด
เชื่อมาคอ
ไหนไหนมาคอเหรอ
มันสีฟ้าเลยน่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายเพื่อนๆดูสิ โอ้โหอยู่ข้างในนู้นมันกรงข้างหลังเดี๋ยวต้องไปถ่ายข้างใน
เนี่ยเจอลูกแก้วมาคอแล้วน่ะมาคอ
เหรอ บอกเพื่อนๆเลยบอกเพื่อนๆน้องภพเจอนกแก้วมาคอแล้วนะ
แล้ว ใช่พอเจอแล้ว
โอ้โหแล้วยืนกันเป็นเรียงเป็นตับเลยดู
1 2 3 4 5 5 ตัว
น้องภพครับ มันยืนอยู่บนกระถางอะไรกระถางย่างไก่หรือเปล่า มันเตรียมพร้อมจะโดนเป็นนกย่าง
ไม่ใช่มันคือกระถางน้ำมัน
อ๋อถังน้ำมันเอ้ยแต่ถังแบบนี้เขาเอาไว้ย่างไก่กันนะเหมือนถังไก่ย่างที่ร้านไก่ย่างเลยนะ <laughs> อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ยน่ารักสวยอะอยากเลี้ยงไหม
อยากเรียน
<laughs> โอ้ยตอนนี้เสียงเครื่องตัดหญ้าแบบโอ้ยไม่ไหว ดังมาก โนเนาโอ๊กโอ๊กโอ๊กตัวนี้ร้องโอ๊กโอ๊กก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 
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.